สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ เพิ่มพลังเราในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะจะเป็น เราจะมาส่อง energy เขากันนะคะว่าเขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดนะคะ กับ 3 ไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ เห็นไหมเอ่ย ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาส่อง Energy เขากันนะคะว่าเขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 1 นะคะ เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดคะ ออกมาแล้วว้าว อัศวินถ้วยนะคะ Queen of Cups ชอบคุณมากเลยนะคะ อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาจีบค่ะ แล้วก็ข่มอารมณ์ข่มความรู้สึกของตัวเองไว้นะคะ จนร่างกายเนี่ยนะคะ มันออกมาเป็นตัวหนังสือหมดแล้วนะคะ เหมือนกับว่า นิ่งหนอ นิ่งหนอนะคะ <laughs> ไม่ให้แบบอารมณ์มันพลุกพล่านไปไหนนะคะ ชอบคุณมากนะคะ อยากเดินหน้าเข้าจีบคุณ อยากแสดงความรัก ความโรแมนติกกับราชินีถ้วยผู้นี้ ผู้ซึ่งเป็นคนที่น่ารักนะคะ อบอุ่น อ่อนโยน อบอ้อม แล้วก็จิตใจดีมากๆ แต่เทจบตัดจบได้ดีเช่นกันนะคะ อย่าให้ได้รู้ว่า มาเล่นๆ หรือว่ามาทำให้รู้สึกว่าเสียใจนะคะ คุณก็สามารถตัดจบได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่น่ารัก จิตใจดี sensitive นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี sense หรือว่าสัมผัสที่ดีด้วยคนหนึ่งนะคะ อยากเดินหน้าจีบคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะ แสดงความหวานละมุนความรักความโรแมนติกนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์แต่งตัวทันสมัยเห็นไหมคะ รอโอกาสนะคะ วาเลนไทน์นี้จะเข้ามายื่นดอกไม้ให้กับคุณนะคะ อะไรประมาณนี้อาจจะรอมานานแล้วก็ได้รอจนกระทั่งดอกไม้เนี่ยมันร่วงโรยไป นั่งมองโอกาส นั่งมองถ้วย เมื่อไหร่จะได้มีโอกาสเข้ามาจีบคุณสักทีนะ ความรู้สึกมันชอบมาก แล้วก็อยากเดินหน้าจีบคุณนะคะ หาโอกาสอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่ทันสมัย นะคะ แต่งตัวทันสมัยอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ แต่ถ้าอายุมากกว่าคุณเขาก็จะมีความเป็นคนที่แบบดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ มีเสน่ห์ friendly มากๆเลยคนคนนี้ค่ะนะคะ ดูโรแมนติก ใส่เหรียญว้าวยังคง อยากที่จะขูด <laughs> ขูดโต๊ะขูดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตะเกียกตะกายนะคะ หึงหวงหวงแหนนะคะ แล้วก็ยังไม่อยากให้คุณไปไหนนะคะ กักในเรื่องของความรู้สึกคำพูดการกระทำไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป อยากที่จะให้คุณมาอยู่ข้างกายเขา สองคุณหึงหวงคุณอยู่ไกลๆแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่ออกมา3ใบจริงๆนะคะ หล่นออกมาเลยอ่ะโอเค การแต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ดูสิไพ่แต่งงานออกมา เขาอยากแต่งงานกับคุณ6ดาบ มันเป็นอุปสรรค และ The Hangman นะคะ เขานิ่งรอคอย นะคะ นิ่งคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมายระหว่างคุณกับเขาเลย และไพ่สี่ไม้เท้าเด้งออกมาขนาดนี้ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ อยากเดินหน้าจีบ อยากสานความสัมพันธ์นะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากเข้ามาสารภาพบอกความในใจว่าเขารู้สึกยังไง ชอบคุณมาก อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันพัฒนาต่อไปได้ในเรื่องของอนาคต และก็อยากที่จะทำให้วันวานระหว่างคุณกับเขามันกลับมาเป็นความรัก ความอบอุ่น ความมั่นคงนะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์กันนั่นเอง 6ดาบคืออุปสรรค นะคะ หรือว่าความห่างไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้ มันยังไม่จบอะยังไงก็ไม่ยอมแพ้ เขารอโอกาสอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินหน้าจีบคุณมากๆ จีบแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่การรอคอยแบบช้านานแล้วก็นิ่งมากอยู่ตรงนี้ เขาก็จะรอนะคะ เป็นการทิ้งระยะห่างเพื่อรอคอยโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาถึงนั่นเอง ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ใครทำอะไรไว้หรือว่ามีปัญหาเรื่องราวอะไรกัน แต่ เขากำลังคิดถึงคุณในรูปแบบของการสร้างครอบครัวการแต่งงาน คิดในเรื่องของคุณในรูปแบบของการเดินหน้าจีบ แล้วก็การแต่งงานซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าโอกาสนั้นมันจะมีน้อยมากเหลือเกินค่ะ โอกาสที่เฝ้ารอมันจะมีน้อยมากเหลือเกิน ได้แต่แอบหึงหวงคุณอยู่ไกลๆ และได้แต่รอระยะเวลาที่จะเดินเข้ามาหา โอกาสที่จะเข้ามาหาในมือ ถึงแม้มันจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่มันจะมีโอกาสนั้น แต่ก็คงรอคอยอยู่ เพราะได้คิดเรื่องราวตกผลึกคำพูด อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจแล้ว แค่รอคอยโอกาสเตรียมการที่จะได้เข้ามาเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนกองที่1นะคะ เขากำลังนะคะนึกถึงคุณในรูปแบบใด รูปของการแต่งงานนั่นเอง เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ คิสกันแล้วก็โรแมนติกซึ่งกันและกันในวันวิวาห์เฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขานะคะ คนกองที่1 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฟังมาเป็นพลังงาน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่3นะคะ ภาพที่2ค่ะ ขออภัยนะ กองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้มาส่อง energy ให้กับทุกๆคนนะคะ เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดคะ ตอนนี้คนกองที่2นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ค่ะ เขากำลังนึกถึงคนกองที่2ในรูปแบบใดคะ The High Priestess ค่ะ คุณดูลึกลับน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดูมีเวทมนต์เหลือเกินนะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วย และ The Sun อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบสดใสและแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไพ่ออกมาสวยงามมากๆเลยนะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณค่ะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่าง อยากเคลียร์ อยากพูดคุยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ คุณดูมีเสน่ห์แล้วก็มีคุณค่ามากเลย ว้าว 10 ถ้วยออกมาสวยงามจังเลยนะคะ พลังงานหนักแน่นเหลือเกินนะคะ เขาอยากให้เป็นแบบนั้น Hermit 3ถ้วยนะคะ หลังไพ่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้น The Sun นะคะ เป็นพลังงานของ ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ผู้ที่มีความเป็นผู้นำเหลือเกินนะ passion ธาตุไฟนะ passion ต่างชาติก็ได้ หรือเขาแบบอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณ อยากเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่าง เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่นะคะ แล้วก็อยากแต่งงานฉลองเฉลิมฉลองเรื่องราววันและก็เวลาดีๆกับคุณ อยากเข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ 10 ดาบการคิดการวางแผนมันคือเหมือนกับมันนิ่งอะแต่มันยังไม่จบอะนิ่งอะแต่มันมีอะไรที่รู้สึกว่าได้วางแผนได้คิดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายในความคิดในความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้สึกว่าเขายังไม่จบเลย เขาอยากให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนให้มันกระจ่างมากกว่านี้ Hermit เขาได้อยู่นิ่งๆนะคะเหมือนกับเป็นพลังงานของการได้อยู่นิ่งได้คิดทบทวนได้ตกผลึกความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆมากมาย 3ถ้วยเขาอยากมาเจอกับคุณนั่นเอง นะคะเขาอยากมาเจอกับคุณ The Empress คนนี้นั่นเองค่ะ เขาชอบคุณมาก คุณดูมีค่า คุณดูแบบเลอค่า น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ The Empress เขามอบกายและหัวใจให้คุณหมดจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขายอมคุณมากๆเลยอ่ะ คุณดูสูงค่า ดูเลอค่า ดูงดงามมากๆ ดูเป็นคนที่ดีมากๆ เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ คุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย มีทุกอย่างพร้อมนะคะ พร้อมแต่งงานพร้อมสร้างครอบครัว และพร้อมที่จะมีลูกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เขาคิดกับคุณแบบไปไกลมากๆเลยคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ อยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ แล้วก็อยากเข้ามาพบเจอกับคุณ อยากเฉลิมฉลองเรื่องราววันวิวาห์แล้วก็มีครอบครัวกันอย่างมีความสุข อยากให้คุณและเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาอยากที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูกกับคุณมาก มากๆเลย เพราะฉะนั้น เป็นพลังงานของไพ่ที่สวยงามมาก มันเหมือนมันนิ่งแต่มันยังไม่จบอะค่ะ มันมีการได้คิดได้วางแผน plan อะไรไว้บางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้น ไพ่สวยจังเลยทุกคน เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใด ในรูปแบบภรรยา <laughs> หรือสามีนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ภรรยาหรือสามีดูสินะคะ แต่งงานเป็นครอบครัว แล้ว The Sun ออกมาด้วยนะคะ เริ่มต้นใหม่แบบมีความสุข แล้วก็มีลูกด้วยกันนะคะ เพราะคุณคือ The Empress คนที่เขาอยากแต่งงาน คนที่เขาอยากที่จะมีเรื่องราวความเฉลิมฉลองเรื่องราววันวิวาห์ระหว่างคุณกับเขานั่นเองค่ะไพ่สวยงามจริงๆนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ อาจจะมีเซนส์สัมผัสด้วยกันทั้งคู่ และอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็ได้ค่ะ พลังงานไพ่สวยและโดดเด่นมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว เพราะคุณคือ The Empress ผู้ซึ่งเป็นผู้เลือก เลือกได้ เราสวยหล่อและเลือกได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจงใช้เวลากับใครที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ นี่คือ topic ของเรา เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดค่ะ รูปแบบของการสร้างครอบครัวด้วยกัน อยู่เคียงข้างเคียงคู่เป็นสามีและภรรยากันนั่นเองนะคะ The Sun ด้วยไพ่สวยงามมากๆ เป็นกำลังใจให้กับคนกองที่ 2 นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ภาพที่ 3 ของเราเนาะ เรามาส่อง energy เขากันค่ะว่า เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดนะคะ คนกองที่ 3 นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ออกมาแล้ว The Magician เด็กถือดาบนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณในรูปแบบใด การคุยกันนะคะ การพูดคุยกันอย่างเปิดเผย การเดินทางมาพบเจอกับคุณ The World นะคะ การเปลี่ยนสถานะ การขยับขยาย การโยกย้าย การพาคุณไปเยี่ยมเยียนบ้านเขา หรือเขาต้องมาเยี่ยมเยียนบ้านของคุณ The World เป็นเรื่องของแดนไกลต่างชาติก็ได้ แล้วก็เด็กถือดาบ เด็กถือดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้กระจ่าง แล้วก็การขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทางที่ดีพัฒนาต่อได้นะคะ The World การเปลี่ยนแปลง อัศวินเหรียญ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม เขาจดจ้องโอกาส แล้วก็การที่จะได้เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณแน่นอน อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากส่งข้อความหานะคะ มีความคิดถึง มีความเฝ้ามองอยู่ตรงนี้ The Hierophant อยากเปลี่ยนแปลงสถานะ ขยับสถานะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมาตามประเพณี อยากชัดเจน อยาก commitment นั่นเองค่ะนะคะ อยาก commitment อยากเข้าโบสถ์กับคุณหรือเปล่านะคะ10ดาบ เฝ้าคิดเฝ้าคิดถึงนะคะอยากสิ้นสุด ออกมาแล้วทุกคน ไพ่เด้งออกมาเองขนาดนี้7ใบพอดีนะคะทั้ง3กองวันนี้สวยงามเลอค่ามากๆเลยไพ่ออกมาเองแบบเป๊ะๆแล้วมีความรู้สึกว่าพลังงานอยากที่จะออกมามากๆเหลือเกินนะคะ The Lovers ค่ะเขาอยาก ขยับสถานะกับคุณเป็นคู่รักอยากให้คุณกับเขาเข้ามาเป็นความรักคู่รักด้วยกัน2ถ้วย Two of Cups ด้วยนะคะเป็นรักแท้แล้วก็เป็นคู่รักจริงๆที่หวานและโรแมนติกมากๆแล้วก็ Queen of Cups ค่ะว้าวพลังงานท่วมท้นจริงๆนะคะ2ถ้วยอย่างที่บอก คู่รักที่เป็นรักแท้ที่มีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ได้เพราะคุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกันมากๆแม้จะมีเรื่องราวอะไรทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นไม่ชัดเจนหรือไม่เคลียร์อะไรกันเกิดขึ้นคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะแตกต่างในเรื่องของ อายุที่ต่างกันมากแดนไกลทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอะไรก็แล้วแต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ The Lovers ค่ะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ดูสิเขาอยากเป็นคู่รักเขาอยากคิสคุณมากเลยนะเขาอยากให้คุณกลับเข้ามาเป็นคู่รักเป็นความรักเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจนะคะนัดทานข้าวนัดดินเนอร์แล้วปรับความเข้าใจกันเพราะเขาชอบคุณมากๆนะคะ Queen of Cups เขาชอบคุณมากๆเพราะคุณเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำนะคะผู้ซึ่งเป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยนอบอ้อมจิตใจดีเหลือเกินนะคะเป็นคนที่อ่อนหวานและเป็นคนที่มั่นคงเหมือนกันตัดคือตัดจบคือจบเทจบได้เช่นกันค่ะแล้วก็เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์มีเซนส์สัมผัสที่ดีหรือว่าคนที่เซนซิทีฟมากๆเลยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ โรแมนติกอะค่ะเขาอยากมีโมเมนต์โรแมนติกกับคุณช่วงเวลาแห่งความรักที่เราจะได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งขยับสถานะความสัมพันธ์อยาก commitment ละอยากทำอะไรที่มันกระจ่างนะคะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้นะคะ The World ให้โลกรู้ว่าฉันและเธอนะคะคือคู่รักกันที่โรแมนติกแล้วก็สวีทหวานเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะเป็นคู่ที่เท่าเทียมเหมาะสม นะคะมีอะไรที่ลงตัวมีความหวานละมุนที่อยากที่จะแสดงออกนะคะแบบไปไหนก็สามารถจับมือได้ไปไหนก็สามารถที่จะคิสนะคะตรงนู้นตรงนี้ได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นอยากพูดคุยอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลยและ อัศวินเหรียญมั่นคงยังมั่นคงยังจดจ้องถึงแม้จะมีอะไรที่เป็นปีศาจอยู่รอบๆนะคะเขาก็ยังจดจ้องเหรียญเหรียญนี้ก็คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะจดจ้องเหรียญเหรียญนี้ เพราะว่าอยากที่จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณนั่นเองเขาต้องส่องคุณแน่นอนแล้วคุณไม่บล็อกเขาเพราะฉะนั้น เขายังมั่นคงดูนิ่งๆดูเงียบๆแต่มีความมั่นคงมากๆเขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คอมมิตเมนต์จริงจังนะคะเป็นคู่รักกันแบบเปิดเผยนั่นเองนะคะคนกองที่3ว้าวสวยงามจังเลยนะคะไพ่คู่รักนะคะ The World ไพ่คู่รัก The Lovers นะคะแล้วก็ Two of Cups ขึ้น2เลยเพราะฉะนั้นเขาอยากใครที่ เขาอยากปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ ถ้าไม่ไปต่อยังไงเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าเขาอยากที่จะคุยกับคุณให้มันชัดเจนให้มีความกระจ่าง แล้วขยับสถานะนะคะ เปิดเผย commitment ซึ่งกันและกัน เป็นคู่รักที่หวานและก็โรแมนติกกับคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เขากำลังนึกถึงคุณในรูปแบบใดนะคะ เป็นคู่รักที่แสนหวานนะคะ คู่รักที่ commitment กันเลย สถานะชัดเจน ระบุสถานะกันชัดเจนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนสำหรับคนกองที่ 3 นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ